มะนะ
นมัสการค่ะ ขอธรรมะหนึ่งข้อให้กับ พุทธศาสนิกชนในช่วงเข้าพรรษาเนี้ยค่ะ
เจริญพร ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเนาะ ก็ขอให้ญาติโยมอยู่ในความ ไม่ประมาท
ค่ะ
ดำเนินอยู่ในศีลในธรรมรักษาศีลห้า
ค่ะ
ถ้ารักษาศีลห้า ศีลห้านั้นจะคุ้มครองให้เราอยู่รอดปลอดภัย
ค่ะ
ใน แต่ละข้อนั้นก็มีความหมายอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ขอให้มีความอยู่ดีมีสุขสุขสวัสดีมงคลเนาะ
ค่ะ
เดินทางไปไหนไกลๆขอเทพบุตรเทวดาคุ้มครองให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
ค่ะ
อยู่ไหนก็ขอให้มีแต่มิตรที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดีเนาะ
ค่ะ
มีความผาสุกสุขสวัสดีมงคลกันทุกคนทุกท่านเทอญ
ค่ะ นี่คือท่านพระครูบุญญากรวิโรจน์เจ้าอาวาสวัดพันเตา เจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขต2นะคะ ให้พรในช่วงเข้าพรรษานี้สาธุค่ะนมัสการค่ะท่าน
เออ